คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast เคยรู้สึกกลัวไหมครับ กลัวว่าเราจะสู้ใครเขาไม่ได้เลย กลัวว่าเราไม่เก่งเท่าเขา กลัวว่าเราด้อยกว่าเขาตั้งหลายอย่าง ผมกล้ารับรองเลยครับว่าในโลกนี้เราทุกคนมีอย่างน้อยหนึ่งเรื่องแน่นอนที่เรากลัว หรืออาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้ครับ และหลายครั้งมีอยู่สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนมักหลงลืมขณะที่กำลังเผชิญกับความกลัว ตัวผมเองก็ชอบลืมเหมือนกันครับ มีศาสนาจารย์ที่ผมรู้จักอยู่คนหนึ่งครับ เขาบอกว่าเวลาเจอพายุไม่สำคัญว่าเรือนั้นจะเล็กหรือใหญ่ขนาดไหน แต่สำคัญคือใครเป็นเจ้าของเรือ โดยเขาได้อธิบายถึงเรื่องราวในพระคัมภีร์ตอนที่พระเยซูหลับพักผ่อนอยู่บนเรือที่มีสาวกอยู่ด้วย ลอยอยู่กลางมหาสมุทร แล้วก็มีพายุซัดมาแรงมาก พวกสาวกก็ตื่นอกตกใจไปปลุกพระเยซูกันครับ แต่พระเยซูกลับไม่ได้ตกใจอะไรเลยสักนิด และพระองค์ก็เดินออกมา จากนั้นพายุแรงกล้าก็สงบลง เพียงเพราะพระเยซูทรงบอกมันว่าให้หยุด อะไรมันจะง่ายขนาดนั้นครับ ผมเชื่อว่าเราคริสเตียนหลายคนที่ฟังอยู่ต้องเคยมีประสบการณ์การช่วยเหลือจากพระเจ้าอย่างน่าอัศจรรย์มาไม่มากก็น้อยใช่ไหมครับ ผมอยากหนุนใจนะครับว่าพระเจ้าพร้อมที่จะเข้ามาหยุดพายุให้กับคุณเสมอ ถึงแม้ว่าเหล่าสาวกจะดูตื่นตูมตกใจ แต่สิ่งที่พวกเขาทำเป็นอย่างแรก คือการวิ่งเข้าไปเรียกพระเยซูครับ และเราก็ได้เห็นแล้วว่าพระองค์ไม่ทำให้พวกเขาผิดหวังเลย พระองค์ช่วยเขาไว้จริงๆ ความกลัวที่เป็นเหมือนพายุในหัวใจของคุณ ที่ทำให้ใจของคุณไม่สงบ ร้องเรียกพระเยซูสิครับ ให้พระองค์มาช่วยเหลือคุณ ให้พระองค์มาห้ามพายุแห่งจิตใจให้กับคุณสิครับ อธิษฐานออกเสียงในนามของพระองค์ ผู้ทรงกำราบพายุลงให้สงบนิ่ง ผมเชื่อว่าคุณจะไม่ผิดหวัง เพราะพระองค์เองก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณด้วยอย่างแน่นอนครับ ก่อนนอนคืนนี้ เรามาอธิษฐานสั้นๆด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงดูแลเราเสมอ ในยามสงบและในยามที่พายุซัดสาด พระเจ้าครับ บางครั้งเราก็ต้านแรงลมไม่ไหว และดูเหมือนมันจะแรงขึ้นแรงขึ้นทุกครั้ง ขอพระองค์เสด็จมาปกป้องเรา และหยุดพายุให้กับเรา ทั้งพายุในเรื่องต่างๆรอบตัว และพายุที่โหมกระหน่ำอยู่ภายในจิตใจของเราด้วย ขอให้คืนนี้เรานอนหลับพักผ่อนด้วยสันติสุขที่มาจากพระองค์ และขอทรงเสริมกำลังจิตใจของเราให้เข้มแข็ง และกล้าหาญที่จะเผชิญกับพรุ่งนี้ด้วย ทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ